กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เรา อยู่กับ Mad Father Part ที่ 2หลังจาก part ที่แล้วนะครับเราก็มีซอมบี้แล้วก็ โดนผีในห้องน้ำมัน แดกเข้าไปโอ้โห ออกไม่ได้ด้วยโดนบล็อกทางด้วย ไม่รู้ทำไงดี นะครับแต่มันเหมือนมีหลอดเลือดที่เราสามารถโดนได้อยู่นะมันไม่ได้ทีเดียวแบบตายนะครับ ยังมีโดนได้อยู่ ตอนนี้ผมก็มาห้องไหนฮะ นี่เป็นห้องลิสต์ อุ๊ย เอา save ช่อง2กัน หุยเฮียพ่อมึงอัดซับปรี อ๋อให้ดันเหรอแหมให้ก็บอกกันดีๆก็ได้ จะได้ขึ้นมาเอาของเนี่ย กุญแจเก่าๆนะครับกูดันชิดขอบใน โอ้โห คือพอมัน เมื่อกี้ อะไรอะ รูปภาพขยับนะครับเดี๋ยว ตายชิบหายละ เฮ้ย อุ้ยรอดเกือบ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีเป็น ใส่เซฟครับ เปิดไม่ได้ถ้าไม่มีกุญแจโอเค หากุญแจโอ้โห เดี๋ยวอย่างนี้ก็มีเหรอเฮ้ย ขนลุกอันนี้ขนลุกจริง เมื่อกี้ผม อะไรอ่ะ ฉันรู้สึกได้ยินเสียง อะไรเสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเป็นเสียง อีกาที่มันมองเราตลอดเลย แต่มันก็เป็นที่เซฟให้เราเนอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากใน นั่นมา ผมไม่คลิกไทม์ continue use อ๋อมันมีการใช้ continue อะไรด้วย ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเฮ้ยทำไมมึงเกิดมาอีกอ่ะเดี๋ยวโอ้มีหลอดเลือดอยู่โอเค เฮ้ยมึงเกิดมาทำไมอ่ะ เรารู้จักกันเหรอ อันนี้เป็นห้องตุ๊กตา นี่มันตุ๊กตาที่คุณพ่อทำให้ฉัน เก็บเจม อย่ามีอะไรนะเว้ย ไม่มี ลอดไป ทางนั้น ไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ หล่อนไปหมดแล้วเนี่ยเอาล็อกด้วยโอเค เราต้องใช้กดอันนี้เป็นห้อง reception room นะครับ แล้วซึ่งซีม ใส่ไม่ได้ reception ห้องรับแขก ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้ห้องตุ๊กตา แต่ซอมบี้นะผมต้องทำอะไรกับมันวะ ไม่งั้นเราอยู่ไม่รอด นี่ส่วนหลังบ้านไปไม่ได้ไปไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะกุญแจใช้กับนี่ปะ มันบอก reception นี่ไงมีด มาแล้วกูมีมีดแล้ว ฉันจำได้ โอ้ฉันจำได้ว่าไอ้มีดเนี้ยมัน เป็นมีด โปรดของคุณพ่อเอ้ยของคุณปู่ นะครับ มันน่าจะมีประโยชน์บางอย่างนะ ฉันควรจะ ยืมมันมาก่อนดีไหมเนี่ย คุณได้มีดสั้นมาครับโอเค มาว่า มีดเอาไปแทงหมาไหม ไม่รู้อะลองกัน ผมลองไฟกัน I will fighting Iจะกังฟูไฟติ้ง เอามีดไปทำอะไรอะ เป็นมีดของปู่นะครับ เราต้องคิด เราจะมีดไปทำอะไร สู้กับใครได้ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ผมอยากจุดไฟว่ะแต่มันจุดไม่ได้อะ เราต้องไปทำอะไรอันนี้นาฬิกาตาย ห้องตุ๊กตา ดีโค ทีฟดอ หุ้ยแต่อันเนี้ย โหดูดิ มันเป็นเฮ้ยอันนี้มีอะไรด้วย เอาปิดให้แล้วกันขอบคุณครับบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปห้องไอ้นั่นได้ใช่ปะเรามีมีดแล้วอ่ะน่าจะสู้อะไรกับไอ้ ผีนั่นได้ ไป save กัน ก่อนไปสู้ save กัน ได้ไฟแน่ ดิกังฟูไฟติ้ง ห้องนี้ล็อก ใช้กุญแจไม่ได้กุญแจใช้ไปแล้ว มา เฮ้ย อุ้ยออกได้เหรอโอ้ my fucking how is so easy แล้วมีดเราจะเอาไปทำอะไรได้ เฮ้ยผมไปหาผมต้องเดินหา โอ้ เฮ้ย เอาลูก ฉันคืนมา เฮ้ยคนใช้เหรอ อันนี้เป็นยาของคุณพ่อนะครับ อุ้ยตกใจคือเข้ามา มันบอกว่าเอาลูกสาวฉันคืนมาครับแปลว่า ฉันไม่รู้ว่าโค้ดคืออะไรอ้าวได้โค้ด เอาลูกสาวฉันคืนมา อ๋อต้องหาสปิริตวิญญาณของลูกสาวครับ พ่อเรามันไปทำอะไรมั่งวะเนี่ย คือพ่อเรามันฆ่าทุกคนเลยครับ ไม่เลี้ยงอ่ะ นี่ห้องเรา ก็ถ้าเราหาลูกสาว เรามาได้ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรขึ้น เฮ้ย มีแมวตายอยู่ข้างใน ปิดเลย ใครจะไปดูเราแมวตายอ่ะ นี่รูปแม่ครับถ้าเราดูรัวๆไม่น่าเกิดอะไรหรอกมั้งห้องเนี้ย ไม่งั้นลูกสาวเขากลัวแย่สโนบอล เฮ้สโนบอลสโนบอลรักพ่อเหมือนกันใช่ไหม อย่าบอกนะไปล่อหมาสโนบอลสโนบอลอยู่ไหนน่ะ ผมว่าสโนบอลมันได้ใช้ประโยชน์แล้วเราต้องเสีย โอ้ถ้า เธอ เจ็บขาเหมือนกันเนี่ย ฉันจะทำยังไงดีอะ วิน่ารักสโนบอล เฮ้ยผมไม่ นี่เธอเป็นอยู่ไหนมาเนี่ยฉันเป็นห่วงมากเลยนะI could warm up that ฉัน ไม่สามารถวิ่งไปรอบๆได้นะ เดี๋ยวนะนี่ เธอ ได้รับการ ฮิวแล้วเหรอแบบได้รับการรักษา เป็นกระต่ายที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะคุณพ่อ อายะ พยายามอย่าให้สโนบอลอยู่นอกสายตาล่ะ เบ็ดเม็ด เดี๋ยวจะกลายเป็นกระต่ายที่ไปอยู่ในห้องครัวแทน ขอโทษค่ะคุณพ่อไปเป็นอาหารในห้องครัว สโนบอล ต้อง must be have trying to get สโนบอลพยายามที่จะไปกัดมาเรียที่กำลังทำอาหารอีกแล้วอ่ะ คุณพ่อหาสโนบอล ได้ไง อ๋อที่จริงแล้ว ฉันซ่อมฉัน ช่วย รักษาขามันให้กลับมา เหมือนเดิมนะโอ้งั้นดีเลยค่ะคุณพ่อ ฮะสโนบอล ขอบคุณคุณพ่อสิเอ้ยขอบคุณคุณพ่อ ไม่ใช่คุณพ่อสิโอ้ยสโนบอลก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะ พยายามดูแลมันให้เหมือนคนอื่นด้วย ค่ะ พยายามเลี้ยงดูมันอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าสโนบอลเนี่ย เราไปช่วยคุณพ่อกันเถอะสโนบอล ได้สโนบอล เชื่อไหมมันต้องเอาไปให้หมาเว้ย ขอโทษนะสโนบอล เฮ้ยแต่ผมไม่กล้าคือผมรักกระต่ายอ่ะ โอ้โหแล้วมันทำร้ายจิตใจคน แม่งเอ้ยผมว่าต้องเอาไปล่อหมาแน่ เชื่อไหม เฮ้ยแล้วคนรักกระต่ายอย่างผมโอ้ my god กูชิบหายละ เดวิส กระต่ายเรา อย่าบอกนะเฉือนกระต่ายเราอะ เอาสโนบอลไหม อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุด เฮ้ยได้เหรออ๋อนี่ไงชุดมันเก่าเรามา คุณได้ผ้ามา ฉันรู้ว่าฉันอ้าว แต่คงจะไม่มีใครโกรธหรอกมั้ง ยังมีคนโกรธแล้วแล้วมีดใช้แล้วใช้เลยเหรอ เฮ้ย คุณต้องการหินเพื่อ คือผมเอาอย่างนี้ไหม เอาจริงนะคือตอนเนี้ย ในหัวผมอะคือหินอะไม่ต้องมีหรอก นะเอาเศษผ้าเนี่ยพันไอ พันไอไม้เนี่ยแล้วก็ได้เลยบอกเลยนี่ ใครเขาใช้หินกัน มาเปิด หมดเนี่ย เปิดใจ รับ ต้องทนพ่อ อันนี้ ยัง เราไปหา save code ด้วย เอาได้กุญแจอาชีพคีย์มา เดี๋ยวเราต้องช่วยวิญญาณด้วยครับตามหาลูกสาว ผมว่ามันน่าจะพาไปสู่ 2N เนี่ยมันต้องช่วยวิญญาณทุกตัวผมว่า โอเคเปิดแล้ว ห้องนี้ save ก่อนเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น save ก่อน วิ ไดอารี่เก่าๆนะครับ นะครับอันนี้ มนุษย์ช่างสวยงามแต่มนุษย์ก็ความสวยงามนั้นก็ จะจางหายไปนะครับ มันเป็นกฎของธรรมชาติของโลกใบนี้นะ แต่ ฉันมี opportunity แต่ฉันจะ พลิกประวัติศาสตร์มันนะครับ ตั้งแต่ หลายปีมานี้เนี่ยตั้งแต่ที่ฉันค้นคว้านะครับฉัน ได้พบกับ ความงดงามชั่วนิรันดร์นะครับผม ร่างกายนะครับจะไม่มีวันตายนะครับและ ร่างกายก็จะ body ก็คือจะไม่เน่าไปนะครับ เขาก็จะมีความสวยชั่วนิรันดร์อะไรประมาณนี้ นะครับและนี่ก็ แต่พวกเราก็สูญเสีย ความเชื่อมั่นไปนะครับหลาย มาเป็นปีแล้วปีเล่านะครับ พวกเรานะครับยืนหยัดเพื่อ on the brink extinction เพื่อให้เรายืนหยัด กับการ สูญพันธุ์อะไรพวกนี้นะ ร่างกายของเราก็เหมือนกันนะครับ มันก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว ฉันต้องหาทางทำให้มันสำเร็จให้ได้ในเร็วที่สุด ไดอารี่ของพ่อ ก็เดี๋ยว ไอ้โอ๊ก อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ชีวิตนะครับผม เฮ้ยมีอะไรติดอยู่ในนี้ด้วย save แน่นอนนั่นไง code memo มาแล้ว มาเฮ้ยนี่เหรอ หนูเจ็บจังเลยช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย เวนโอ้ย ฉันอยากกลับบ้านฉันอยากไปเจอมาม่า ไม่ต้องกังวล จะ I shall take you to her ฉันจะให้เธอกลับไปหาเขาเอง One this แต่ครั้งนี้ เดี๋ยวก็จบแล้วล่ะ ไม่ฉันอยากจะไปหาแม่มาม่ามาม่า โหจะเดี๋ยวอะไรอ่ะ ไม่ต้องกลัวไปทุกๆอย่างจะโอเค เพราะเราก็แค่ต้องการทดสอบยาตัวนี้ มันอาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเธอก็รู้สึก เหมือนมีชีวิตใหม่แล้วล่ะ ไม่มาม่า หยุดนะ หยุด หยุด ฉันไม่ต้องการอย่างนี้ โหมันอยากให้เห็นนะ ไม่ หยุด เดี๋ยว มา เฮ้ยเราต้องช่วยเขา นี่ไง อันนี้เป็น appendix ครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย โหมันทดลองยาแล้วเด็กตายเว้ย คือยาไม่ได้ผลครับ โหทดลองกับมนุษย์ มันก็เลยเป็นตอนนี้เราต้องไปชั้น2โอเค มันก็เลยเป็นไอ้นี่ครับเป็น เหตุผลที่ว่าทำไมเขาไม่ควรที่จะทดลองกับมนุษย์ นะครับอันนี้เดี๋ยวเรา เฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ Pendant found in swept back and forth as research for someone เอาแล้วไม่คือเราจะเอาลูกคืน โหล เวนเลย อ๋อนี่หินเอายังไม่ได้ดู memo เลย memo Chandelier in Estrade Hall แล้วก็ Change Room Hat Bathroom Panther นะครับเป็นหมวกเนาะ แล้วก็ Red Door in Door Room แล้วก็ Barrel in Cafeteria แล้วอะไรอีกนะ อันนี้5 Red Door in Door Room Door Room คือซ้ายบนโอเค Doll room red door 1 2 3 4 5 6 มี6แล้วบาเรลก็เป็นถังใน ห้องครัว barrel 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 มีด้วยเหรอ มันเป็นถังเก็บอาหารอะ ถ้าบาเรลอะตรงนี้มี1 2 3มี3โอเคมี3ออกได้ ดูเหมือนว่าไม่ใช่โค้ดนี้เอ้า red door 5ถูกแล้ว barrel คือมันไม่มี red door in room in door room เดี๋ยวผมลองขึ้นไปเช็คอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 6โอเค red door 6ถูกแล้ว เฮ้ย7 8นี่ไง8ลืมไปเลยว่ามันมีซ่อนด้วย7 8อันนี้ก็3อาจจะรหัสนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ห้องเราไม่เกี่ยว เฮ้ย เอางง เดี๋ยวมันสกัดโอ้ขำด้วย โอ้ยอีดอกทอง เล่นอะไรให้ฟังหน่อยดิ Changing room เสียงอะไร เนี่ยเราซ่อนเนี่ย ได้ปะ เฮ้ย what เสียงแปลกๆนี่ไงได้เจมแล้ว เฮ้ยชิบหายชิบเฮ้ยมันต่อย ไอผี เฮ้ยเดี๋ยว แค่ ไม่พอใจอะไรทำไมต้องตีกันด้วยอ่ะ โอเคเดี๋ยว ผมว่า part นี้ผม ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ไดอารี่เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ เฮ้ยอันนี้ขึ้น ไดอารี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไป ซูเลน อันนี้ไม่รู้วันที่ครับ นี่มันเป็นคืนที่ฝันร้ายมาก ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น Killing Kill a bird ฆ่านกเหมือน กับเหมือนอะไรอะ มีหน้าบางส่วนถูกหายไปนะครับถูกฉีก อะไร เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรตรงนี้ นี่เป็น X frame โอ้ฉันจำหนังสือเล่มนี้ได้ มันเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพลัง ในการควบคุมไฟนะครับ และก็การเดินทางของเธอเนี่ยเพื่อไปตามหาครอบครัวที่หายไปนะครับผม เธอก็เลยเผา ทุกอย่างที่ ขัดขวางทางของเธอนะครับผม She is อ๋อ her fault แต่ในที่สุดแล้ว ในท้ายที่สุดนะครับพลังของเธอก็ ไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วก็ทำลายโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเธอก็เลยไม่เคยเจอครอบครัวของเธอในท้ายที่สุด เธอก็เลยอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารเหลือเกินนะครับ ถ้าฉันสูญเสียพ่อไปฉันก็อาจจะอยู่คนเดียวด้วยเหมือนกัน ฉันไม่ต้องการอย่างนั้น ฉันต้อง รีบไปช่วยคุณพ่อ แต่ต้องเผาทุกอย่างที่ขวางหน้าเหรอ อ๋อฉันเผานั่นได้นี่นา อ๋อนี่ไงเราได้หินแล้วฉันต้องการสิ่งที่จะจุดไฟ ฉันต้องหาชิ้นส่วน the flame egg นะครับเกี่ยวกับการทำทอช โอเคฉันจะไปเช็คในหนังสืออีกทีหนึ่ง getting material เนี่ยได้แล้วเนี่ย You don't have all material to use it ยังไม่อ๋อน้ำมัน เฮ้ยเดี๋ยวผมไป save ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย save ไปแล้ว save ไปแล้วโอเค <laughs> นี่เราก็ save ไปแล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมสำหรับคราวนี้เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าค่อนข้างเสียเวลากับการเดินหานะ มันก็ค่อนข้างที่จะงงๆนะครับโอเคเดี๋ยว part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนจะเจอใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ Mad Father นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายยาฮู
You, without you.